เกิดวันดีจะมีโชคลาภ เงินทองมาหาดีใจแทบช็อก เมื่อได้ฟังก็ต้องตกใจ คนที่เกิดในสามวันต่อไปนี้ ชีวิตเกิดมาร่ำรวย เป็นเศรษฐี เพราะอานิสงส์ผลบุญที่เคยกระทำมาตั้งแต่อดีตชาติ ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่จะส่งผลให้กับตัวท่านแล้ว วาสนาของเศรษฐี ผู้มีบุญ ชีวิตจะได้เป็นเศรษฐีเงินล้าน จะร่ำรวยในชั่วข้ามคืน เพราะคนที่เกิดในสามวันนี้ มักจะมีโชคลาภ และความสำเร็จเข้ามาหาในชีวิต แม้จะเกิดมาจน ก็รวยได้ ชีวิตของท่านจะดีไปหมดทุกสิ่ง ดีไปหมดทุกอย่าง จนคนรอบข้างนั้นต้องตกตะลึงกันเลยทีเดียว สวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีสูงทุกท่าน สำหรับใครก็ตามที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ นั่นคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นเพราะบุญวาสนาบารมีของตัวท่านแท้ๆ ที่ได้ชักนำดวงชะตา ให้ได้มาพบให้ได้มาเจอคลิปนี้ เพราะคลิปคำทำนายมีเป็นหมื่นเป็นแสนคลิปแต่ท่านนั้นก็ได้มาเจอ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ตัวของท่านนั้น คือคนที่มีบุญวาสนา ตัวของท่านกำลังจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมทางด้านการเงิน และเพื่อเป็นการน้อมรับคำทำนายนี้ ขอให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน ขอให้ท่านจงตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ หาที่สงบสงบฟังก็ได้ หลังจากที่ท่านฟังจบแล้ว ชีวิตของท่านต่อจากนี้ไป การงานเปิด การเงินเปิด โชคลาภเปิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้แก่คนที่เกิดในสามวันต่อไปนี้ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนั้น ก็ฝากทุกท่านที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชค และเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิป ดูดวงชะตา และวาสนาจากทางช่องของเราด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ให้ท่านรีบเช็คด่วน หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท ได้บอกเอาไว้ว่า คนที่เกิดในสามวันต่อไปนี้ ชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐี เพราะบุพกรรมดีเก่า ที่ตัวท่านนั้นได้ร่วมทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทรัพย์ เพื่อสร้างโบสถ์ สร้างวิหาร สร้างศาลา และตัวท่านนั้นก็เคยทำบุญ ทำทานกับคนยากไร้ ซึ่งจะทำให้ตัวของท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองในชีวิต และจะส่งผลให้ตัวของท่านได้เป็นเศรษฐี เมื่อดวงชะตาเลิกงามยามดี อันเป็นมงคลแล้ว เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชักนำให้โชคลาภบารมีเข้ามาสู่ตัวท่าน จะดึงดูดกระแสเงินสดให้เข้ามาหา ดวงชะตาจากร้ายจะกลายเป็นดี เป็นมหาเศรษฐีเงินล้าน แม้จะเกิดมาลำบากยากจน ก็สามารถพลิกสถานะให้ร่ำรวยได้ จะมีกิน มีเงินใช้ และมีเงินเหลือเก็บอย่างแน่นอน วันที่หนึ่ง คนที่เกิดในวันจันทร์ สำหรับตัวของท่านนั้น เป็นคนที่ฝักใฝ่ในทางศีลธรรม และชอบทำบุญทำทาน ซึ่งเป็นการปฏิบัติดี เป็นการปฏิบัติชอบ รวมถึงตัวของท่าน เคยไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ ที่กำลังจะถูกฆ่า ซึ่งทำให้ได้อานิสงส์ผลบุญมหาศาล ครั้นเมื่อถึงเวลา เลิกงามอันดี อันเป็นมงคลแล้ว ตัวของท่านก็จะถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้เป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน ความร่ำรวยจะมาเคาะประตูหน้าบ้าน ชีวิตของท่านจะมีแต่คำว่าโชคดี เงินแสนเงินล้านจะเข้ามาหาแบบรัวๆ สิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านฝันเอาไว้ว่าอยากจะได้ อยากจะมี ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหม่ รถป้ายแดง ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นความจริงอย่างแน่นอน เพราะไม่ว่าท่านจะทำอาชีพใดก็ตาม ท่านจะประสบความสำเร็จสูงสุด ในอาชีพการงานนั้นๆ หากว่าท่านรับราชการ ก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโต มีชื่อเสียง มีความเคารพนับหน้าถือตา หากว่าท่านทำกิจการค้าขาย ก็เจริญรุ่งเรือง มีผลกำไรมหาศาล ท่านจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวย เข้าขั้นเป็นมหาเศรษฐีเลย จะมีข้าทาสบริวารคอยรับใช้ ให้สุขสบายไปทั้งชาติ ขอให้คนที่เกิดในวันจันทร์ พิมพ์คำว่าสาธุ ขอให้สมพร ดังคำทำนายนี้ด้วยเถิด วันเกิดที่สอง คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี สำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันนี้ เพราะบุพกรรมดีเก่า ที่ตัวท่านนั้น เป็นคนที่กตัญญูกตเวที และได้ร่วมทำบุญ สร้างศาลาวัด จึงทำให้ดวงของท่านนั้น ดียิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นไป แบบไม่มีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางได้ จนกลายเป็นว่าทำอะไรก็สำเร็จ ราบรื่น ทำอะไรก็โชคดีไปหมด ทำความดีเพียงเล็กน้อย ก็ได้รับอานิสงส์ผลบุญมากมาย หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยประทานโชคลาภให้ วาสนาของท่านเกิดมาเพื่อที่จะร่ำรวย เกิดมาเพื่อที่จะเป็นเศรษฐีเท่านั้น ชีวิตของท่านเมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน วัยสร้างเนื้อสร้างตัว ท่านจะได้นอนจับเงินแสนเงินล้านเท่านั้น เพราะบารมีที่ท่านสร้างมาในอดีตชาติ มีมากมายมหาศาล ถึงเวลาแล้วที่จะได้รับผลตอบแทนเหล่านั้น เพราะท่านเป็นคนดี มีน้ำใจเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งทำให้ผลบุญกุศล หนุนนำทำให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆ หลายล้อมไปด้วยผู้คนดีๆ ที่พร้อมจะสนับสนุนทั้งในหน้าที่การงานและการเงิน ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ชีวิตนับจากนี้ไป ท่านจะมีเงินเพิ่มขึ้น เหลือกิน เหลือใช้ มีบ้านมีรถ มีทรัพย์สินเงินทอง มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านอยากจะได้ ท่านก็จะได้มันมาครอบครองอย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่าจะเกิดในตระกูลที่ยากจนก็ตาม แต่ท่านจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวย กลายเป็นมหาเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของวงตระกูล ที่ทำให้หลายๆคนต้องอึ้งไปตามๆกันเลยทีเดียว ขอให้คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พิมพ์คำว่าสาธุ ขอให้สมดังคำทำนายนี้ด้วยเถิด วันเกิดที่สาม คนที่เกิดในวันอาทิตย์ สำหรับดวงชะตาคนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ เพราะบุพกรรมดีเก่าของตัวท่านนั้น ที่เคยทำบุญบริจาคทรัพย์เพื่อหล่อพระพุทธรูป และพระพุทธรูปองค์นั้น ในปัจจุบันก็ยังมีคนกราบไหว้เป็นจำนวนมาก ทำให้กองบุญของท่าน เป็นกองบุญแห่งวาสนา ที่ตัวท่านจะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน เมื่อถึงฤกษ์งามยามดีที่เหมาะสม ดวงชะตาของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทพเทวดาจะพัดกระแสเงินสด กระแสเงินล้านเข้ามาสู่ตัวท่าน ขอให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์ พิมพ์คำว่าสาธุ ขอให้สมดังคำทำนายนี้ด้วยเถิด และอีกประการที่สำคัญของคนที่เกิดในวันนี้ ดวงชะตาของท่านมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเหลือรักใคร่เหมือนลูกเหมือนหลาน แม้ดวงชะตาชีวิตจะตกต่ำก็จะมีคนคอยพยุงค้ำจุนดวงชะตาเอาไว้ ให้พลิกฟื้นคืนมาใหม่ได้ ถึงแม้ชีวิตในวัยเด็กของคนที่เกิดในวันนี้ จะมีฐานะที่ค่อนข้างจะยากจน จึงทำให้คนที่เกิดในวันนี้ ต้องได้ดิ้นรน หาหนทางทำมาหาเลี้ยงชีพ เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง และคนในครอบครัว เหตุนี้จึงทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์ รู้ช่องทางทำมาหาเลี้ยงชีพตั้งแต่เด็ก จึงทำให้คนที่เกิดในวันนี้ ได้เปรียบกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆ เมื่ออายุก้าวเข้าสู่วัยกลางคน คนที่เกิดในวันอาทิตย์จะกลายเป็นคนที่มีดวงฮวงจุ้ย มีดวงในเรื่องของเงินเงินทองทอง ทำให้มีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จ ร่ำรวย เพราะคนที่เกิดในวันนี้เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม มีไหวพริบปฏิภาณดี สามารถเอาตัวรอดได้อยู่เสมอ และนี่ก็คือสามวันเกิด ดวงมหาเศรษฐี ดวงดีบารมีค้ำจูน และสุดท้ายนี้ หากใครที่ฟังจนจบแล้ว ก็ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง และบารมีของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท ขอให้ดลบันดาลให้ คนที่เกิดในสามวันนี้ ขอให้ท่านสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านปรารถนาเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ทรัพย์สินของมีค่าต่างๆ ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี พันล้านในเร็ววันด้วยเถิด ธรรมะส่องทาง ก็หวังว่าเรื่องราวที่นำมานี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ ธรรมะส่องทาง ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ